เอายัง สวัสดีค่ะ วันนี้ Perfect Car นะคะ เรามาส่งมอบรถให้ลูกค้าด้วยการขึ้นรถสไลด์ออนไปบ้านลูกค้าถึงที่เลยนะคะ วันนี้นะคะสำหรับลูกค้า Honda Civic คันนี้นะคะ ลูกค้าซื้อรถออนไลน์เต็มระบบเลยนะคะ ไม่เคยเห็นรถตัวจริงนะคะ เคยแต่เห็นรูปถ่ายนะคะ เห็นเป็นวิดีโอนะคะ และลูกค้าคันนี้นะคะ มาจาก ช่องทางโซเชียลออนไลน์เป็นระบบเป็น TikTok นะคะ แล้วลูกค้าไม่สะดวกเดินทางมาเนื่องจากลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะคะ รวมไปจนถึงการส่งมอบรถลูกค้าก็ไม่สะดวกที่จะมารับนะคะ เราก็เลยส่งมอบรถคันนี้ค่ะให้ลูกค้าจนถึงบ้านเลยนะคะ เรามาดูกันค่ะว่า ลูกค้าเนี่ยได้โปรโมชั่นอะไรไปนะคะ วันนี้สำหรับรถคันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นฟรีดาวน์ไปนะคะ รวมไปจนถึงได้ค่างวดฟรีอีกสองงวดด้วยนะคะ แล้วก็ทุกอย่างค่าใช้จ่ายทุกอย่างนะคะ ลูกค้าไม่ได้ออกเลยแม้แต่บาทเดียวค่ะ มีค่าจองแค่ หนึ่งพัน บาทนะคะ ซึ่งก็นำไปหักลบค่าใช้จ่ายให้ลูกค้านะคะ เดี๋ยวคืนนี้ลูกค้าจะได้รับรถตัวจริงแล้ว เดี๋ยวนัทจะมารีวิวการรับรถให้ลูกให้เพื่อนๆดูอีกทีนึงนะคะ โอเค งั้นเราพา Civic คันนี้ไปขึ้นรถสไลด์กันเลยค่ะ